สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ วันนี้มาพบกันวัน เปิดประเทศนะครับ1พฤศจิกายน2564นะครับซึ่งวันนี้ก็รัฐบาล ก็มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับเข้ามาเที่ยวยังประเทศไทยนะครับก็ ถือว่าเป็นวันดีนะครับแล้วก็เป็นวันที่ หวยออกก็ดีใจกับคนที่ถูกรางวัลที่1นะครับในวันนี้ด้วยนะครับสิ่งหนึ่ง ก็ตามนะครับวันนี้ถือว่า ประเทศไทยก็ เริ่มกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ คนที่ทำธุรกิจ การค้าก็ยังเสียวๆอยู่นะครับยังไม่ค่อยกล้าลงทุนเพราะว่า ยังต้องรออีกประมาณ2เดือนนะครับที่ ต้องดูว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ จะ ลดน้อยถอยลงไปหรือว่า จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับก็ยังลุ้นตุ้มๆต่อมๆกันอยู่นะครับเนื่องจากว่า เริ่มที่จะมีการลงทุนด้านการตกแต่ง ด้านการบิวร้านค้าต่างๆเริ่มรับพนักงานนะครับซึ่งครับทั้งจังหวัดนะครับ จะไม่ให้มีธุรกิจผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นบ่อนการพนันที่ดำเนินสะดวกนะครับหรือ ขบวนการที่ลักรถมาชำแหละนะครับในอำเภอบ้านโป่งนะหรือตรงจุดต่างๆในจังหวัดราชบุรีนะครับเราจะไม่ให้มีนะครับเราบอกได้เลยว่าเราจะให้กินเจทั้งปีตั้งแต่ปี2564จนถึงปี2565เราจะไม่ให้มีธุรกิจมืดในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับเราจะดำเนินการปราบปรามนะครับแล้วก็ผมมีรางวัลให้กับสายลับของผมที่ผมได้พูดคุยกับทางสายทหารไปแล้วแล้วก็พูดคุยกับทางผู้สื่อข่าวไปแล้วนะครับแล้วก็สายลับของเราในพื้นที่จังหวัดราชบุรีทุกอำเภอนะครับว่า เราจะปล่อยให้ลูกหลานของจังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับเข้าบ่อนการพนันไม่ได้นะครับหรือ จะเป็น รถ ที่มีการพี่น้องประชาชนซื้อมานะครับเหมือนกับเอามาเลี้ยงชีพและถูกลักขโมยไปชำแหละ ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีอันนี้ก็ยอมไม่ได้นะครับดังนั้นจึงประกาศเลยนะครับว่าเป้าหมายของเราในภาค 7 ก็คือจังหวัดราชบุรีซึ่งเราจะไม่ให้มีการเปิดธุรกิจมืดนะครับสถานบันเทิงเปิดได้แต่ต้องไม่เกินเวลา นะครับแล้วก็การปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ภาค 7 ของจังหวัดราชบุรีซึ่งเรามีเป้าหมายอยู่แล้วนะครับที่เรากำลังดำเนินการอยู่ นะครับแล้วก็รวมทั้งศูนย์ชำแหละรถยนต์นะแล้วก็ คนที่ตั้งด่านนะตั้งด่านและตบทรัพย์นะครับในจังหวัดราชบุรีเราก็มีเป้าหมายไว้หมดแล้วนะครับจึงประกาศพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศทราบนะครับว่าจังหวัดราชบุรีต่อไปจะเป็นคิวของเราที่เราจะต้องเข้าไปดำเนินการกวาดล้างนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่ผิดกฎหมายทุกชนิดดังนั้นปี 64 ถึงปี 65 จะเป็นช่วงเทศกาลกินเจของจังหวัดราชบุรี จังหวัดเดียวที่เราตั้งเป้านะครับจังหวัดนี้จังหวัดเดียวที่เราจะมีการปราบปรามนะครับไม่ให้มีการทำผิดกฎหมายนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบนะครับนะอันนี้เรียนให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศทราบว่าคนที่เป็นแฟนคลับของชมรมกรรมนะครับก็แจ้งเบาะแสมาได้ในจังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าเมื่อเราเข้าไปตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะมี กระบวนการค้ามนุษย์หรืออะไรก็แล้วแต่ในจังหวัดราชบุรีปีที่แล้วเนี่ยถูกจับกุมจำนวนมากนะครับในจังหวัดราชบุรีโดยปคม.ปีนี้เราก็ตั้งเป้าว่าเราจะเข้าไปดำเนินการตรวจสอบนะครับอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะจังหวัดราชบุรีอันนี้เรียนให้ทราบนะครับ พี่น้องประชาชนครับ มีบุคคลนะครับชอบแอบอ้างเอาชื่อผมเนี่ยไป แสวงหา ในการเรียกเรตติ้งในการทำ เรียก F ทรง FC อะไรนะครับผมเรียนให้ทราบนะครับว่า มี Facebook อันนึงชื่อเซฟอัจฉริยะนะครับ เราเรียนให้ทราบนะครับว่าไม่ใช่คนของเรานะครับเพราะว่าการที่ มีผู้มาร้องเรานะครับว่ามีการใช้คำพูดไม่สุภาพ หยาบคายในการด่าทอคนที่เข้าไปดูในเพจของ Facebook เซฟอัจฉริยะเนี่ยผมประกาศให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่า 1. ชมรมอาชญากรรมไม่มี Facebook เป็นของตัวเองนะครับเรามีเฉพาะ YouTube ที่เป็นโคนันเมืองไทยเท่านั้นเองนะครับ 2. เราไม่มีนะครับเซฟอัจฉริยะหรือใครที่ไปใครไปแอบอ้างผมนะครับถ้าหากพี่น้องประชาชนก็สามารถดำเนินคดีได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะเพราะว่าจะมาอ้างเป็นแฟนคลับผมหรือจะอ้างเป็นเมียผมหรือเป็นอะไรเนี่ยดำเนินการได้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีนะครับเราไม่เคยมีให้ใครเอาชื่อเราไปแอบอ้างนะครับเพราะว่าเรามีเฉพาะโคนันเมืองไทยอันเดียวเราไม่มี Facebook นะครับอันนี้เรียนให้พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศทราบนะครับนะ พี่น้องครับเรื่องต่อไปนะครับที่จะพูดในวันนี้ก็คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีคำพิพากษาของศาล จังหวัดภูเก็ตนะครับจะมีการอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ นะครับในคดีที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยฟ้องผมในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับ จำนวนหลายกรรมพรุ่งนี้นะครับศาลจังหวัดภูเก็ตจะมีการอ่านคำพิพากษาแล้วก็วันที่3นะครับวันที่3พฤศจิกายนศาลอาญารัชดาก็จะมีการอ่านคำสั่งหรือคำพิพากษาของคดีนายชัยพล ว่าจะประทับรับฟ้องในคดีที่กล่าวหาว่าผมหมิ่นประมาทหรือไม่นะครับนั้น2วันติดนะครับพรุ่งนี้กับมะรืนนี้จะเป็นคดีที่ศาลจะมี คำสั่งและคำพิพากษานะครับสองจังหวัดนะครับก็คือกรุงเทพมหานครคือศาลอาญารัชดาแล้วก็ศาลจังหวัดภูเก็ตนะครับ2คดีนะก็จะมาดูกันว่า ใครจะได้รับชัยชนะนะครับ2วันก็คือ2กับ3นะ แล้วก็วันที่22เนี่ยนะครับ23ก็เป็นเรื่องของคดีน้องชมพู่ เราก็เตรียมทีมทนายความนะครับพร้อมหลักฐานที่จะไปยื่นนัดพร้อมในวันที่23นะครับแล้วก็25ก็ต้องแจ้งไปน้องประชาชนครับ25เป็นคดีของจักรีนะ ที่ทางเราเอาทนายความไปช่วยแม่น้องชมพู่ในการขึ้นศาลคดีแพ่งนะครับที่เรียกค่าเสียหายนายจักรีคดีละ 200,000 ให้กับ สาวิตรีกับนายอนามัยนะครับในคดีแพ่ง วันนี้นะครับนายจักรี ก็มารับทราบข้อกล่าวหานะครับในคดีที่2ที่ผมมีการดำเนินคดีกับนายจักรีที่สภ.พระประแดงก็ทราบจากพนักงานสอบสวนแจ้งว่านายจักรีได้มานะครับให้การ นะครับตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนนะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ยอมรับว่าเป็นคนโพสต์เป็นคนแชร์นะครับ มา จากหมอคนหนึ่งที่มีการกล่าวหาผมต่างๆนานานะครับอันนี้ก็เป็นคดีที่2ถ้าพูดจริงๆก็เป็นคดีที่3ที่ต่อจากสาวิตรีนะ ก็ ในเดือนหน้ามั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ไปนัดพร้อมกัน นะที่จะต้องขึ้นศาลก็ บอกจากกีหลานรักเลยนะครับว่า ทุกเรื่องไม่มียอมความนะให้ศาลเป็นผู้พิจารณาแล้วก็ตัดสินไป นะครับแล้วก็เรายังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าจะมีการเรียกค่าเสียหายทางแพ่งด้วยนะครับให้จักรีรู้จัก คำว่าอย่าละเมิดกฎหมายนะ ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่จะมาบอกว่าผม เลิกแล้วผมไม่มีพฤติกรรมแล้ว ก่อนจะทำคิดให้ดีก่อนนะครับนะก่อนจะทำคิดให้ดีก่อนดังนั้นเนี่ย ทุกคนไม่ว่าใครก็ตามนะครับก่อนจะทำคิดให้ดีก่อนนะ ดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้นะครับผมเชื่อว่าจะมีการออกหมายจับหลายคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทนายความที่อีสานที่ยังไม่มารับทราบหาข้อครั้งที่2เนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนก็จะออกหมายจับ นะครับหรือบุคคลที่รับหมายเรียกไปแล้วนะครับครั้งที่1ไปแล้วครั้งที่2ไม่มาเนี่ย ไม่1ไม่มา2ออกหมายเรียกซ้ำเนี่ยไม่มาก็ออกหมายจับหมดนะครับดังนั้น ถูกออกหมายจับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปจับเองเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับเองนะโดยไม่มีการให้มามอบตัวหลังจากหมายจับออกนะครับก็ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่า เรานะครับ พร้อมลุยกับคุณอยู่แล้วนะครับเราไม่กลัวครับว่า ในเมื่อคุณกล้าพูดลูกผู้ชายคุณก็ต้องกล้ามารับทราบข้อหาไม่ใช่ประวิงเวลานะครับอ้างโควิดนะ อยู่อีสานแล้วอ้างโควิดมันเลิกแล้วเพราะว่าโควิดเขาไม่มีแล้วเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเปิดให้ คนเที่ยวต่างเที่ยวในประเทศได้แล้วโควิดเลิกแล้วนะดังนั้นเนี่ยหมายสองไม่มาก็ฝากทนาย ที่อยู่อีสานนะครับคุณไม่มาเนี่ยตามหมายนัดเนี่ย พอเรียบร้อยแล้วเขาออกหมายจับนะครับแล้วผมจะไปจับคุณที่อีสานเลยซึ่งวันนี้แหละมันน่าจะใกล้ๆแล้วล่ะรู้สึกจะไม่เกินวันที่10มั้ง ถ้าไม่มาก็เดี๋ยว20กว่าผมก็ไปอีสานพอดีเดี๋ยวผมก็ให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ไปช่วยจับให้แล้วก็มาส่งที่สภ.พระประแดง นะอันนี้ก็บอกให้ทราบล่วงหน้าถ้ายังไม่ยอมมาตามหมายเรียกครั้งที่2นะครับ นะอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยคุณละเมิดคุณต้องรับผิดชอบนะครับอย่าปากดีนะ ผมชอบนะไอ้พวกท้าเนี่ยท้าแล้วมันต้องโดนนะแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปนะครับนะ ก็ต้องเรียนนะครับว่าเรามีการถูก กล่าวหาหลายพื้นที่นะเราทยอยเริ่มไปรับทราบข้อหาทุกๆที่ไม่ว่าจะเป็นลุมพินีไม่ว่าจะเป็นที่สัตหีบไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ เราก็จะเป็นดำเนินการรับทราบข้อหาทุกแห่งนะครับนะดังนั้นก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าเราไม่มีหนีนะมีแต่เดินชนนะครับเดินชนแล้วก็ คดีจบไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปเช็คบิลกันทีหลังนะครับดังนั้นก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับนะพรุ่งนี้ก็มาแจ้งกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็คงเดี๋ยวดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับว่า มีอะไรไหมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ สถานการณ์โควิดก็เบาบางลงกฐินก็เยอะครับนะ กฐินก็มีเยอะนะครับ ก็เรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะมาไลฟ์สด ให้ทุกวันเพราะเดี๋ยวช่วงกลางเดือนเนี่ย ช่วงที่ไป มุกดาหารเนี่ยจะไม่ได้มาไลฟ์นะครับเพราะว่า เวลาไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วจะไม่สะดวกในการไลฟ์นะครับ นะ ก็ขอบคุณทุกๆคนแล้วกันนะครับแล้วพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ